เอาเอา มันมีกันลูกโอ้ย คุณแม่ยอมทุกอย่าง เพื่อลูกชายสุดที่รักนะคะนี่ แม่โมนี่แหละน่ารักสุด จะ นำยอมทุกอย่างนะคะนี่ เพราะว่าแต่เชือกใดนั่งหักเบิดจิตเขาเบิดผู้ตู นอนเอาเอา โอ้ยดูค่ะนี่ ใครดื้อสุดคะ <laughs> หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่ <laughs> เหมือนตอนเด็กเลยพี่มี่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เฮ้ย แม่โมสอนให้ลูกนี้เป็นเด็กดื้อจริงๆเลยค่ะนี่ แม่ลูกคู่นี้เล่นแบบน่ารักน่ารักนะคะ แม่เล่นแบบอ่อนโยนนะคะนี่ ถ้าลูกเล่น สร้างขี้สร้าง จะขอกินนมบ่สิเข่ามังเก้าขึ้นดีนั่น เอาเอา ลูกชายทำอย่างไรแม่ก็ไม่สนนะคะนี่ โอ้ย เอาเอาง่าง่าง่า บักน้อยๆง่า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 น้อยง่าน้อย เริ่มแลบลิ้นแป๊บๆแล้ว อยากกินนมเลยนั่น จะดูดนมทิพย์ซะมั้ง เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง นางก็กลัวงาน้อยถูกแม่เหมือนกันนะคะนี่ โอ้ยง่าเงาง่าเงาจ้ะ ไปแล้ว อ้วนระวังอยู่ อ้วนระวังอ้วนรู้อ้วนรู้อ้วนระวังอยู่ อ่ะนอนลงเมเมโมนอนลงเบิ้ง ก็กลัวถูกแม่เหมือนกัน แม่ฮักโตแห้งทำใดนี่ นโมต้องรักแม่มากๆเนอะ เอาเอา สิหลอดไปจังได้ สิไปหลอดท้องแม่จังได๋ใหญ่แล้วสิไปหลอดท้อง ใหญ่แล้วนะโม ง่าสิหักแล้วน่ะ แห้งเล่นไปทั่ว ให้นางเล่นอยู่กับลูกชื่นใจสักหน่อยนะคะนี่ โอ้ย บางเชือกเล่น โตแบบนี้ คนแม่เล่นกันแรงเลย แต่นโมนางเล่นกับแม่ เบาๆนะคะนี่ ดูดูมามา รักแม่ให้มากๆนะ แม่เพิ่นก็ยืนเฉยอยู่ คุณโมจีบหนุ่มข้างบ้านนะ <laughs> ไม่สน ผู้บ่าวข้างบ้านก็บ่สนเลยทีนี้เบิ่งนี่หันข้างเฉย พ่อสินทรัพย์หล่อมาก ไม่อยากตี ไม่อยากสนิทพ่อสินทรัพย์ตีเลย เมืองท้องเพิ่นก็ออกข้างดีดีเด้ค่ะแต่บ่ท้อง เขารักลูกชายเขามากนะคะ จับนู่นจับนี่ เดี๋ยวพอให้กินอีกก่อนเดี๋ยวค่อยออกไป มึงบักน้อยๆนี่กับ <laughs> จักเมน เขาก็กลัวงาถูกแม่เหมือนกันนะคะ ดูดู <laughs> บ่ดื้ออีหลีบ่ดื้ออีหลี พอรอดมาพร้อมกันเลี้ยงวะ <laughs> รอดมาพร้อมกันเลี้ยงนะกัน เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวพอมาให้ อ่ะพูดก่อน ขอบคุณค่ะก่อนเร
ข็อบคุณครับ
ว
เอาขอขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ